ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง JK เกษตรฟาร์มครับ วันนี้ เราจะมาเปิดราคาวัวนะครับ ตัวนี้เป็นแม่สาวใช่ไหม
แม่ท้อง6 เดือน
แม่ท้อง6 เดือนครับ ท้องไอ้พริกแดงไว้นี่ครับ นี่ ท้องอันนี้ก็คือ ลูกแรกในท้อง
ว่า
ลูกแรกในท้อง
ไอ้พริกแดง
ผสม SK 581 ไว้นะครับ
มาเป็น
ประมาณ6 เดือนแล้วนะครับ นี่ครับดูครับ
เมียนมามายืนยันเลย
หมอมายืนยันให้เลยใครต้องการเปิดราคาไว้ที่
ใช่ครับ
40นะครับดูครับวัวดีไม่มีตำหนิครับเป็นวัวสาวสวยครับตัวนี้น่าสนใจมากครับ40ราคาต่อรองได้นิดหนึ่งนะครับอ้าวเดินได้นิดนึงไป นี่ครับเชื่องครับนิสัยดีเป็นวัวไทยพื้นบ้านไทยใหญ่ครับผสมกัน
หนังหนาอยู่
หนังหนาหนังหนาครับผสมไอ้พริกแดงไว้ก็น่าจะแดงอยู่นี่
ไม่ปล่อยแต่นอกจากเขาเอาไปก่อนแล้วก็เอาไอ้ที่ขาวไป
สวยสวย
ไม่อดแล้ว แต่เอาเครื่องเลย เอา
ไปเดินไปนี่
เดินเลยเดินท้ายเลย
โอ้ ท้ายสวยครับท้ายสวย
มีท้ายกบหางก็ใหญ่
ดูครับดูครับ วัวอยู่ที่บ้านโคกยางครับตำบลบ้านกรวดอำเภอบ้านกรวดจังหวัดบุรีรัมย์นะครับของลุงองค์ครับ
โน่ออกมาขี้เลย
ข อเบอร์โทรด้วยครับ เบอร์โทร
ใบเบอร์โทรให้เบอร์โทรด้วย
<laughs> บอกเบอร์โทรหน่อย เบอร์โทรผมไหมก็
เบอร์โทรมาแต่บ้านเอาเบอร์โทรนะมา
ครับ จะ ดูสวยๆเลยครับ นี่ในข้อครับเมื่อกี้ให้ออกในข้อ สวยๆครับใครต้องการเอาไปเสริมคอก นี่ครับน่าเลี้ยงครับตัวนี้น่าเลี้ยงน่าสนใจมาก น่าเลี้ยงครับ
มาลุเลยเรียบร้อยรถ
ใครสนใจก็ ล้วงได้ครับล้วงได้ ให้แน่ใจว่า ท้องครับเดี๋ยวจะ ผิดหวัง เนาะ เดี๋ยวดูดีๆน่าเลี้ยงครับผมบอกแล้วน่าเลี้ยงจะออกโบ๊ทนิดหนึ่งครับ
กลมตุ้ยทม
กกหางใหญ่ครับ ท้ายสวยได้อยู่ได้อยู่ ตัวนี้สวยครับ ใครได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนครับ
เป็นไทยใหญ่ เป็นไทยไกล
ไทยกลาย อยู่ไทยไกลพื้นบ้าน ไกลพื้นบ้านครับ สวยๆครับ นี่ครับ ใครสนใจก็โทรได้มาเบอร์ที่ 0921747477 ครับ นี่ก็เบอร์ของผมเองครับ สอบถามเข้ากันเข้ามาได้ครับ สวยๆครับนี่ครับวัวดีไม่มีตำหนิครับ กินหญ้าเก่งอยู่เชื่อง นิสัยดี หลัง
เชิงนะ
ตรงลิง หลังตรงลิงสวยท้ายออกน่าเลี้ยงครับน่าเลี้ยงตัวนี้ ใครได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนครับ ท่านใดที่ <coughs> เข้ามาแล้วก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับช่อง JK เกษตรฟาร์มด้วยครับ จากคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้สวัสดีครับ